นอกทะเลทรายอันกว้างไกลนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลทรายนะฮะ แล้วก็เราไปตามหาไททันดินกันซึ่งอ่ะนั่นตัวอะไรน่ะ เราเจอแมลงกิ้งขี้ฮะ หรือด้วงมูลสัตว์นั่นเอง จะเห็นหน้านายฉันอยากจับมากเลยเพื่อน พอเลยนะ ปลาเข้าไปอยากรู้ เข้าอยู่นะแปลว่าเป็นแมลงไม่ได้เป็นดินนะโอ้โหเหลือนิดเดียวดีมากดีมาก ลุยเลยเกตบอล ติดเถอะขอร้องเดี๋ยวคณะฉันตีต่อไม่ได้ละฉันต้องสแปมบาร์บอล5ลูกอะถ้าเกิดไม่ติดก็คือฆ่าทิ้งนะ สำหรับผมนะฮะ เปลี่ยนให้5ลูกเดี๋ยวจะเป็นตัวเทพนะ ผมว่าตัวนี้จะกิ้ง ก้อนดินนะฮะโดยการผสมแซนตัวทรายกับตัวดินเอาไว้ด้วยพลังจิตที่มี นะฮะแล้วก็เหมือนว่าจะถือว่าก้อนนี้เนี่ยเป็นสมบัติของชีวิตหนึ่งเลยนะฮะ ได้เป็นโปเกมอนอะไรนะไม่ได้อ่านช่างเถอะ แล้วเราก็ได้ไอ้ก้อนที่มันปั้นมาเมื่อกี้นะฮะ พวกเสาเหล็กพวกนั้นเดี๋ยวค่อยตีหลังไมค์นะฮะไม่เป็นไรหรอก ผมไม่ค่อยมีใครอยากดูเท่าไหร่เรื่องตีเสาเหล็กเนี่ยเดี๋ยวผมไปจัดการนั่นก่อน ผมใครนำหน้าดีนี่แล้วกันนะ อะไรอ่ะ ต้องเข้าไปคุยเหรอ ใช่ไหมคุณคือไททันดินใช่ไหมผมไม่ได้เข้าใจผิดหรือเปล่า ดอนฟาน โนโตโนโต สวัสดี apicha put ฉันซาดะเอง เจ้างาใหญ่เนี่ยเอ้ยแต่เจ้างวงใหญ่นั่นเป็นโปเกมอนที่มาจาก หลุมคาวเดียไอ้หลุมคาวเดีย ฉันอยากให้เธอทำอะไรก็ได้ที่จะ ทำตัวอิทธิพลมีใช่ไหมครับเดี๋ยวขอเปิด Google แป๊บนึงนะฮะ อ๋อให้มันปรับคณะให้มันอ่อนแอลงไม่ว่าด้วยอะไรก็ตามโอเคนะ จริงด้วยนะคือท่านดินนะ ท่านปัตตภีนะ งั้นเอาจริงเลยแล้วกันผมได้ข่าวเป็นดินต่อสู้หรือเปล่า ใช่แต่ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่ามันแปลว่าอะไรนะ <laughs> ผมก็แปลว่าน่าจะแปลว่านั่นแหละให้มันอ่อนแอลงโอเคโอเคต้องปราบปรามมันให้สงบลงนะ มาจาก หลุมพาวเดียนะ สรุปเกตแคปเตอร์พาวเดียไม่ใช่ภูมิภาคนะเป็นชื่อหลุมนะผมเข้าใจผิดมาตลอดนะเนี่ย โอ้ยผมไม่ต่อสู้เวรกรรมก็ต่อยฟรีเลย ผมเป็น normal พืชนะมึงใช้บิ๊กเบรกได้เลยเหรอเอาตรงไหนบิ๊กเบรกเนี่ย แตกหมดทีมไหมเนี่ย โอ้โหคนละไซส์เลยอะ knock off ด้วย โอ้กูจะบ้าตาย โอ้โหเราช้ากว่าเขาด้วยนะ แตกนะครับงานนี้โอ้โห อันนี้ไม่คิดก็ตายอยู่ดีเพื่อน ไม่แตกนะ เจ้านี้ก็ยัง ผมเอาทีมเก่ากลับมานะเพื่อจะสู้กับมันโดยเฉพาะเลย แต่ไม่ต่อสู้อย่างงี้ถ้า dark จะสู้ไงวะผมไม่รู้ท่าเป็นไง บอกไม่ dark จริงนะ โอ้เพิ่ม speed อีกเหรอผมว่า speed แค่นี้ทุกคนก็น่าจะมากกว่าผมคนในทีมผมนะ อ๋อเป็นท่าเคาน์เตอร์จริงด้วยนะ โอเคเอาอะไรลงละ ทุบดินหนีเนี่ยฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แตกยกทีมอย่างงี้สู้ไม่ได้เพื่อน โอ้โหโคตรดุอะ ดุจนไอ้สองตัวที่ผ่านมาคือเทียบไม่ติดเลยสามตัวสิใช่ไหม เดี๋ยวขอฮิวแป๊บนึงนะฮะ ดีมากดีมากดีมากเจ้าหมา เพราะเขาก็กลับมาเพราะว่ามันเร็วเยอะนะพวกนี้ น่าจะละอย่างนั้น เดี๋ยวผมจะขอแป๊บนึงนะ ถ้าจะขนาดนี้แล้วผมเอา อุมิทริโอนำหน้าเดี๋ยว ตัวโคตรใหญ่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 จริงครับเพราะว่ามันน่าจะกินเทิร์ฟเข้าไปด้วยเนาะ น่าจะเป็นดอนแฟนโบราณยังกินเทิร์ฟอีกเหรอ ไม่ อ้าว apicha put ดูเหมือนจะเจอไททันอีกแล้วนะ แกไม่สงสัยแล้วมันคือตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวนี่คือแจ็คกับตะพีกันเหรอ ไม่น่าใช่เพื่อน เจ้างานใหญ่ นี่มันเป็นโปเกมอนแน่เหรอ แล้วดูเหมือนว่ามันจะสนุกกับการกินของว่างอยู่ เอาละถึงเวลาแสดงทั้งหมดที่เรามีแล้ว โอกปีบดอนแฟน หนูกลัว โอ้ไม่เที่ยวบอกหนูกลัวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแกตัวอะไรมาสู้วะไม่เยอะจังอะ อ๋อตัวพืชเหรอ ฉันจะใช้เจ้านี่จะจัดการแกเองจะได้มันเผ็ดร้อนไปเลย พูดมากว่ะ มันโดนเยอะผมอีกนะ นี่แน่โอ้โห เออลด speed เออลด speed ไปลด speed ไป เอาก็เจ็ด โอ้โหไม่เข้าเลยอ่ะโอ้มิเทโอกันแล้วประโยชน์มาก โอ้โหแคสเซอร์เป็นไม้นี่นะโอเคอะไรครับเรื่องของผมเนาะ แต่แค่ที่ผมมันมีประโยชน์มากกว่าผมนะ ไป โอ้โหมาเล่นตัวง่ายก่อนเล่นตัวที่ฆ่ายากก่อนดีกว่า โอ้โหรู้ตัวแล้วอ่ะ โอ้โคตรกดดันเลยไม่เป็นไรครับเราเปลี่ยนรออูมิดิด้าตายแล้วค่อยเปลี่ยนนะ บิ๊กเบรก พระเจ้า เออลด speed อีกขั้นหนึ่งไป ลด speed เยอะลด speed เยอะ ท่าอะไรวะ น่าจะดินนะเนาะน่าจะมีส่วนเป็นดินอยู่แล้ว งั้นผมก็เอา ส่งไปสู้อีกรอบแล้วกันนะผมไม่รู้ผมจะเร็วกว่าหรือเปล่าแต่ผมว่าผมเร็วกว่านะผมลดไป2ขั้นแล้วอะ แต่ขอดู speed อูมิดิด้าหน่อยนะว่า speed เท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ย speed อยู่ที่ 82นะ50โอเคกำละ82ได้ตีก่อนผมไม่รู้ว่าได้ตีก่อนหรือเปล่านะเพราะฉะนั้น Seed Bomb ไป โอ้ได้ตีก่อนโอเค โอ้โหไม่เข้าเลยนุ้ยแกล่างก็เดี๋ยว บิ๊กเบรกใช่ไหมต้องไม่ทำท่ามาใช้ท่าดินโอเครอดอยู่ รอดอยู่รอดอยู่ท่าดิน ผมเล่นสไลด์ไปนะฮะ เราจะปิดฉากเจ้านี้กัน ทำไมมันแข็งแกร่งจังวะ ทำไมมันแข็งแกร่งจังอะ จริงๆคือมันเร็ว40กว่า Seed Bomb Knock Off ตายไปเนี่ย โอ้ไม่รอดนะไม่เป็นไร ดีแล้วค่ะนี่ถือว่าขอบคุณละ แต่ผมไม่คิดว่าตัวที่ speed ต่ำกว่าดิกด้าเนี่ย โอมิทีโอสิ เดี๋ยวจะใครกันเร็วไปวะ ครับ ลุยเลย จระเข้น้อยของเรา ทอซอง เราให้จับติดใจไปเลยเพื่อน เออ เรียบร้อยเนี่ย โอ้โหเจ้างาใหญ่ ใหญ่จริงๆเย้ชนะแล้ว มีนกอยู่ที่จมูกด้วยเห็นไหม ผมก็ไปฟาร์มก่อนแล้ววันหลัง แต่ไม่เป็นไร เราผ่านแล้วเดี๋ยวไปหาคุณจอยไปไหนดี ดีมากคู่หู ไหนดูสิ ดูเหมือนว่าฉันจะเคยเห็นที่นี่มาก่อนหรือเปล่า ถ้ามันมีอะไรตามหลังออร่าต่างๆกันนะ ยังก็ตามฉันมั่นใจเลยแล้วว่าข้างในเนี่ยเราจะเจอสมุนไพรพิเศษมากขึ้นนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะเดินเข้าไปนะฮะ ไปถอนสมุนไพรมาแล้วก็ให้โคเรดอนกินนะ ออกมาสิออกมาแกอยู่ไหนเอ่ย อะไรอยู่ตรงกลางอะ เห็นปะมันมีอะไรอยู่ตรงกลางอะมันเป็นฟุตบอลมันเป็นลูกบอลอะ สีเหลืองเหรอ เอาล่ะเจอแล้วนี่ไงเจ้าสมุนไพรตัวน้อย ตึ๊บ รสเปรี้ยวเนาะ ดูจากหน้าตาแล้วมันน่าจะไม่อร่อยนะเนี่ยแต่ว่า นั่นหมายความว่ามันจะเป็นอาหารที่ดียังไงล่ะมันน่าจะหมายถึงว่ายาไม่อร่อยนะไหนดูซิหนังสือเขียนไว้ว่ารสเปรี้ยวน่ะ มีสารอาหารที่ดีใช่ไหมแล้วก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นในทุกด้าน ทั้งถ้าเกิดเธอคุณเหนื่อยแล้วก็ ไม่กินมันเข้าไปจะดีทั้งกายทั้งด้านกายและด้านจิตใจนะโอเคโอเค ดูไม่ค่อยมีอะไรเนาะนอกจากจะให้ร่างกายตื่นตัว ขอโทษที่รอโอเคสุดยอดอาหารเนี่ยสุขภาพมาถึงแล้ว โอเค เหมือนเดิมใช่ไหม โป๊กปี๊บรับบทเดิมแล้วมาเรากิน เหมือนเดิมจ้ะ อ่ะกินตาของเปรี้ยวด้วยรอบนี้ เอ้ามาบอสทิฟออกมาสิ มีเกตบอลจริงๆด้วยนะ โอ้ดูนั่นสิดูเหมือนว่ามันจะได้รับอาหารสารอาหารที่ถูกที่ครบถ้วนนะ มีถึงความยาอาหารแล้วมาอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมเรียบร้อยนะฮะ สามารถร่อนได้แล้ว ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มได้พลังกับ ดั้งเดิมกลับคืนมานะ แต่ว่าดูยังไงก็ยังไม่อยู่ในหมวดที่จะต่อสู้ได้เลยอะ ดูเหมือนว่า สภาพทางร่างกายจะพอเหมาะแล้ว บางทีอาจจะเป็นเรื่องทางใจหรือเปล่าที่ถูกบล็อกเอาไว้ อาจจะเป็นแผลในจิตใจนะหรือเรียกว่าปมหลังเนี่ยนะฮะ บางทีอาจจะมี ประสบการณ์เลวร้ายจากการต่อสู้หรือเปล่า มันก็เลยกลัวที่จะต่อสู้นะ แต่ฉันไม่ต้องห่วงแต่ฉันคิดว่า เจ้าบ้านนี่กับมาบอสซิฟน่าจะฟื้นฟูได้ในเร็ววัน รู้สึกไงบ้างมาบอสซิฟ อ๋อไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะก็คงคาดหวังให้ทุกอันมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่ได้สินะ ก็นั่นแหละฮะ พูดได้มากขึ้นนะ โอ้ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันกับอภิพุทธน่ะฉันกับ อภิพุทธน่ะจะทำให้ มันดีขึ้นเอง เหลือแค่อีกชิ้นเดียวที่เราเหลือนะฉันมั่นใจว่ามันจะทำให้ดีขึ้นได้ มันต้องเป็นแบบนั้นน่ะ เข้าใจนะอภิพุทธครั้งต่อไปน่ะ ในการล่าสมุนไพรน่ะมันเป็นชิ้นสุดท้ายแล้ว โอเคจะเสียโอกาสตอนนี้ไม่ได้โอเค เหมือนจะเป็น ผู้มีปัญหาด้านสุขภาพสองตัวคุยกันนะฮะ แล้วต่อ ก็โทรตลาดโทรมาสอนเรื่องการร่อนใช่ไหม ผมจะพูดซ้ำแล้วนะโอเคกด B ตอนอยู่อากาศจะร่อนได้ ฟื้นฟูคนแล้วต่อไปเนี่ยผมเลิกคิดว่าสัตว์เป็นตัวร้ายแล้วว่ะ เดี๋ยวขอกลับเข้าท่าแป๊บนึงนะผมจะเอาของเลย เข้าไม่ได้โอเคเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เอาเนี่ยร่อนอย่างนี้ได้โอเค แล้วก็อีกทีก็คือลงนะโอเค อ้าวแล้วมันต้องหินนี่นา ถ้าบอกนี่มันเขตภูมิภาคของสเปนแล้วทำไมหินจากอังกฤษอยู่ที่นี่เนี่ย potion ฮะมาไกลขนาดนี้ให้แค่ potion เองเหรอ เนี่ยโดนแฟนนะเนี่ยโดนแฟนละ สวัสดีดอนแฟนแกทำฉันได้แสบมากเพื่อน ต่อไปผมขอไฟล์ไปหน่อยนะ ขอไฟล์ไป Monster Center ที่ใกล้ที่สุดเอาตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันนะ ก็ไม่ไกลหรอก <laughs> ก็ไม่ได้ไกลเลย ผมจะได้การปีนเขาแล้ว ถ้าปีนเขามันน่าจะทำให้ raid boss ได้ง่ายขึ้นนะ อาจจะไปรักษาก่อนนะ ผมจะถามว่าจะไปไหนต่อแล้วก่อนจะปิดคลิปกันนะฮะ โอเคต่อไปที่จะไปก็คือเอาโฟนได้ยิมเหรอ ไหนยิมอะไรโอเคนะ เดี๋ยวขอรักษาต่อเลยโอเค จะได้เตรียมตัวทีมถูกนะ เป็นอะไรกดบาย เอาฟอนด้ายิมอยู่ไหนเอ่ย ยิมอะไรอะ ยิมพลังจิตได้เลย งั้นเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเจอกันฮะ บ๊ายบาย